หน้าที่ของพี่ชาย หมายความว่าไงคะคุณพัด นี่คุณพัดเลยบ้านหรือมาเป่าหูมาใช่ไหมคะเนี่ย หรือว่ามันโกหกคุณว่ามันสองคนเป็นพี่น้องกัน ไอ้เล็ก นี่ที่แกหายหัวไปเนี่ยแกไปนัดแนะกันที่พูดตรงแบบนี้ใช่ไหมฮะ
คุณมากฤทธิ์ สวัสดีครับคุณซูซู คือ เออผมขอกระเป๋านะครับแล้วก็ผมขอ
เฮ้ย คุณพัด คุณอย่ารูปเลยให้ใครดูเป็นขาดนะ
ก็ คุณซูซูครับคุณตัดสินใจแล้วใช่ไหมครับว่าคุณมาที่รายการนี้วันนี้เพื่ออะไร
ใช่ค่ะคุณพัฒน์ภาสกร ซูซูตัดสินใจแล้วค่ะว่าจะมาพูดความจริงที่นี่
สู้ๆเธอไม่ต้องพูดเลยนะเดี๋ยวพี่เป็นคนพูดเอง
เชิญครับ
พี่พูดคนเดียวด้วย เธอเงียบเลยนะ คุณพัดครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องครอบครัวผมคนอื่นไม่เกี่ยว อย่ามายุ่ง ผมรับผิดชอบเองได้ แล้วถ้าคุณนะนะ เอารูปนั้นให้ใครดูแล้วก็ คุณจะเป็นคนแรก ที่จะได้รู้รสกำปั้นทองคำของผม
นี่คุณมากฤทธิ์ผมกลัวนะกลัวแย่เลยนะอย่างเงี้ย
พี่ฤทธิ์คะ ให้ซูซูพูดความจริงเถอะนะคะทั้งหมดมันเป็นความผิดของซูซูคนเดียวอ่ะ
ซูซู เราตกลงกันแล้วไง สัญญาเป็นสัญญาดิ พี่อะ จะดูแลน้องตลอดไปนะ
แต่ว่าความลับของน้องอ่ะจะทำให้ครอบครัวของพี่ร้าวฉานนะคะ
ไม่เป็นไร เรื่องนั้นเรื่องเล็กนะซูซู เรื่องธรรมดา เดี๋ยวพี่ยาใจเขาเข้าใจเองนะ
ไม่มีใครเข้าใจทั้งนั้นละค่ะแล้วพี่ก็จะเสื่อมเสียพี่มาออกทีวีแบบเนี้ย พี่กำลังจะพังเพราะว่าน้องเป็นต้นเหตุ
ไม่เป็นไรซูซูพี่ทนได้
ไม่ค่ะซูซูไม่ยอม พี่ฤทธิ์ทำเพื่อซูซูมามากพอแล้วนะคะ
โอ๊ยนี่พอแล้ว เงียบไปเลยนะสองคนอ่ะ นี่แกสองคนรักกันมากเลยใช่ไหมคะ ก็ได้ซูซู ฉันยกให้ เอาหัวจะไปเลยเอาไปเลยแล้วต่อไปนี้นะแกจะไปขึ้นสวรรค์หรือลงนรกที่ไหนก็ไป
คุณผู้ชมคะต้องให้ได้แบบนี้สิคะลูกผู้หญิงเราใจเด็ดเสมอค่ะเราจะไม่ยื้ออะไรที่ไม่อยากมาเป็นของของเราให้เสียศักดิ์ศรี เราจะไม่ซื้อเวลาด้วยการเป็นตัวเลือกของผู้ชายค่ะ
นี่คุณระวันดาถ้าคุณไม่รู้อะไรจริงกรุณาอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอะไรลงไปได้ไหม
แล้วคุณรู้อะไรจริงคะคุณพัด อ๋อสิ่งที่คุณรู้จริงอยู่อย่างเดียวก็คือคุณรู้ใจผู้ชายไงคะ ผู้ชายที่มีนิสัยถาวรเหมือนกัน ชอบเอาตัวรอดเหมือนกันเห็นแก่ตัวเหมือนกัน
ไปรู้แล้ว โอเคผมยอมรับว่าคุณรู้ใจผมมากเลยนะรู้ใจที่สุดผมเป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัวใช่ถูกต้อง แต่คุณมากฤทธิ์เขาไม่ใช่ผู้ชายแบบนั้นเขาไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวถ้าเขาเห็นแก่ตัวเขาไม่มีวันมายืนอยู่ที่นี่วันนี้ตอนนี้แน่นอน
ใช่ ผมไม่เห็นแก่ตัว ที่รักเมียคนเดียวของพี่ พี่ขอโทษนะพี่ผิดไปแล้วนะยาใจ ยาใจ พี่จะเลิกเขาเดี๋ยวนี้นะยาใจ นะคอยดูนะ สู้ๆเธอไปไหนก็ไปนะ เธอกลับมาเห็นหน้าอีกอะไป รีบไปเมืองนอกเลย
พี่พี่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
สู้ๆพี่ตัดสินใจนะ เราขาดกัน ยาใจ พี่เลือกเธอนะยาใจ พี่จะกลับมาเป็นสามีที่ดีของยาใจนะนะยาใจ ไปสิสู้ๆไป
พี่คะ
ไป
พี่คะ
ไปสู้
พี่
สู้สู้
อะไรยะ นี่ยังไม่ใช่เวลาเลือก มันต้องตอนท้ายๆเบรกนู่นอีกสองสามนาทีโอ้ยไอ้ ไอ้พวกพิธีกรนี่มันคุมอะไรไม่ได้เลยหรือไง โอ้ยทั้งสองคนเลย
อะไรเนี่ย เรื่องเมียหลวงแล้วก็ไล่เมียน้อยอย่างกับหมูอย่างกับหมาเนี่ยนะ
เฮ้ย ไอ้ทอมนึกแล้วนิสัยของพวกผู้ชายนะพวกนี้ทำอะไรก็ได้เพื่อเอาตัวรอด
เฮ้ยแต่พี่ๆคะ นุชว่ามันดูแปลกๆนะคะมันดูทิ้งกันง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ยแบบเนี้ย ดูทำแม่งทำแม่งมากๆเลยนะ
นี่คุณรวันดาคุณคงจะรู้สึกดีมากใช่ไหมเนี่ยถ้ามันลงเอยแบบนี้เนี่ย นะคุณรู้สึกว่าถูกต้องที่สุดดีที่สุดแล้วใช่ไหม มันง่ายมากใช่ไหมครับที่นิยายจะจบลงแบบพระเอกก็เลือกนางเอกไปตุยฉาก็กระเด็นไปในกรณีนี้เนี่ยตุยฉาต้องกระเด็นไปเลียแผลใจที่เมืองนอกนะ แต่เผอิญนี่ไม่ใช่นิยายไม่ใช่ละครนี่ชีวิตจริงครับ
คุณพัดคะ แต่การเลือกภรรยาเลือกครอบครัวก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของคุณผู้ชายแล้วนะคะ นี่คะ คุณมากฤทธิ์ฮีโร่ของคนไทยก็ย่อมเป็นฮีโร่ของคนไทยวันยังค่ำก็ต้องทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกผู้ชายชาวไทยถึงจะถูกสิคะ
คุณระวันดาถ้าคุณไม่รู้ข้อมูลครบถ้วนทั้งหมดเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรได้ไหมอย่าให้อารมณ์มาหลอกให้คุณคิดผิดเห็นผิดตัดสินใจผิดได้ไหม
นี่คุณ คุณมากเลยเขาสารภาพออกมาเองแล้วคุณจะยังมาพิทักษ์สิทธิ์ของเพศชายเพื่ออะไรอีกคะ
นี่ถ้าผู้หญิงมาด่วนสรุปใจเร็วใจร้อนอย่างเงี้ยมันก็จะนำมาซึ่งความเสียใจในภายหลังนั่นแหละ
คุณพยายามจะบอกอะไรไม่ทราบคะ
นี่ฉันรำคาญเต็มทีเลยในมากฤทธิ์แกพยายามจะทำอะไรนะฮะอยู่ดีแกรีบเคลียร์เรื่องแล้วก็จะให้น้องเขาออกไปแบบเนี้ย นี่แกกำลังกลัวอะไรอยู่ฮะไม่ต้องพูดมาก
โอ๊ยคุณยาใจคะ
โตๆนี่ เธอไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นอะ มันอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะบอกความจริงฉันมาสิฉันเองก็อยากรู้ความจริง
อย่าใจ พี่ก็บอกแล้วว่าพี่ผิดเองไงพี่มันเลวพี่มันเจ้าชู้เนี่ยอย่างนึงพี่ก็เลิกกับซูซูไปแล้วนะแล้วยาใจอยากจะรู้อะไรอีกอะ
พี่ยาใจคะพี่สมควรรู้ค่ะ พี่พาร์ทขอรูปนั้นค่ะ
ยาซูซู
ไอ้ไม่ต้องไปยุ่ง ต้องไปยุ่ง
ของของคุณผมคืนให้ครับคุณซูซูครับ
ไอ้นี่ปล่อยน้อง
กล้องไหนดีคะกล้องไหนดีคะ
กล้องนี้ครับ
กล้องนี้ใช่ไหมคะ พี่ตากล้องคะพี่ช่วยซูมให้เห็นชัดๆเลยนะคะให้ท่านผู้ชมชมกันเลยค่ะ
สู้ นี่สู้ไปทำอย่างนั้นทำไมอะ
พอแล้ว
พี่ยาใจคะ นี่ค่ะดูสิคะ
อะไร นี่มันอะไรกันอ่ะนี่มัน
ค่ะ เด็กชายสู้ศึกตอนอายุห้าขวบหรือน้องสู้ น้องชายคนสุดท้องของพี่ฤทธิ์
เฮ้ย น้องสู้
ซูซูบอกแล้วว่าเราเคยรู้จักกันแต่พี่ยาใจจำซูซูไม่ได้ตอนงานแต่งงานของพี่สองคนน่ะตอนนั้นซูซูอยู่มสองอยู่เลย ยังเป็นเด็กผู้ชายอยู่เลยค่ะ
สู้ แล้ว เรื่อง เรื่องแต่งงานของสู้อะจะทำไงอะ
สู้จะไปแต่งงานอย่างสบายใจได้ยังไงอะคะ ถ้าสู้ทำให้ชีวิตการแต่งงานของพี่พัง
เออ ขอโทษนะคะเออ หมายความว่ายังไงคะเนี่ย
คุณซูซูครับเชิญทางนี้ดีกว่าครับ นี่คือคุณซูซูหรือน้องสู้นะครับ เขาคือน้องของคุณมาศฤทธิ์ แต่เป็นน้องชาย ไม่ใช่น้องสาว และที่เขาปิดบังไม่ยอมบอกว่าใครเป็นใครอะไรยังไงกันแน่เนี่ยเพราะว่าหลังจากที่คุณซูซูเดินทางไปถึงนิวยอร์กเนี่ยเธอจะต้องไปเข้าพิธีแต่งงานกับมิสเตอร์โรนัลด์ ลอสชาล ซี อี โอ ของบริษัทโมเดลลิ่งที่เธอจะไปทำงานที่นู่นด้วย ซึ่งเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่า คุณซูซูเป็น ผู้หญิงที่เคยเป็นผู้ชายมาก่อน
หมายความว่าการที่คุณซูซูออกมาเปิดเผยแบบนี้ หมายความว่า คุณซูซูอาจจะไม่ได้แต่งงานงั้นเหรอคะ
ไม่ต้องเลยนะ
ก็ ใครจะรู้แล้วไอ้ฤทธิ์
โอ้ยโถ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  พี่ฤทธิ์ พี่เสียสละเพื่อน้องสาว และตอนเนี้ย น้องสาวก็เสียสละเพื่อพี่ชาย ว้าย ซึ้งนะเนี่ย ขอบใจ ตาตาย ดราม่า
ไม่ ทนไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยโอ้ซูซูเรา เฮ้ย โอ้ย ฮะเอา ฮะ เฮ้ย เอา ฮัลโหลครับ Game Loon Ruk ครับอยากจะเข้ามาร่วมเป็นสปอนเซอร์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ ฮัลโหล ครับผมบ๊อบครับเจ้าของ Game Loon Ruk ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บแป๊บแป๊บเดียวครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับที่นี่ อะไรนะครับอยากจะบริจาคเงินนะครับ จริงหรือเปล่าครับเดี๋ยวสักครู่ครับ ฮัลโหลฮัลโหลครับครับได้ยินครับอ่าครับดูอยู่เหรอครับ ขอขอโทษครับขอโทษฮัลโหล ครับผมได้ยินไหมครับได้ยินทุกคนไหมครับโอ้โอ้ ฮัลโหลอุ้ยใหม่เครื่องแป๊บนึงนะครับอุ้ย โอ้ยอะไรกันวะเนี่ย ฮัลโหลได้ยินไหมครับครับพูดได้ยินครับครับอะไรนะครับประกันชีวิตอยากต่อสัญญาได้ครับผมโอ้ยินดีมากๆครับเอาว่าเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับครับอ๋อได้ได้ยินแล้วครับครับแต่พูดอีเหรอครับอ๋อจริงหรือเปล่าครับสนใจอยากให้ ดาราเราเป็นพรีเซนเตอร์เลยได้ครับได้ครับเดี๋ยวจัดให้
คุณผู้ชมคะวันนี้รายการ Game Loon Ruk ของเรามีการเปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อย นั่นก็คือเราจะไม่มีการโหวตให้ใครเลือกใครนะคะ
ครับผมคุณผู้ชมเพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้ เขาได้เลือกแล้วโดยไม่ต้องให้ใครมาลุ้น
ค่ะ บางครั้งการเลือกของเราก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวของเราเอง คนอื่นไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดสินค่ะ
เอ่อคุณมากฤทธิ์ครับ มีอะไรอยากจะพูดกับใครไหมครับ
<laughs> พี่จ๋าให้เขาบอกก่อนเนอะ <laughs> ทำไม ตัวเองไม่บอกความจริงกับเขาว่าให้เขาเข้าใจผิดอยู่ได้ และไอ้เงินเป็นล้านกับไอ้ที่ตัวเองหายออกจากบ้านบ่อยๆก็อันนู้นหนา
พี่ฤทธิ์เอาเงินมาใช้ในการผ่าตัดของซูซูค่ะ แล้วก็มาดูแลซูซู พี่อาใจคะ กว่าซูซูจะมาเป็นแบบนี้ได้ซูซูต้องผ่านมือหมอมาหลายรอบมาก ทุกบาททุกสตางค์พี่ฤทธิ์เป็นคนจ่ายให้หมด แล้วทุกครั้งที่ซูซูไม่มีใครก็มีพี่ชายคนนี้แหละค่ะที่คอยดูแลน้อง
พ่อแม่ของเรานะครับรับไม่ได้ที่สู้เป็นอย่างนี้แต่เด็กอะ พ่อแม่ให้ลูกทุกคนชกมวยเพื่ออนาคต แต่สู้ไม่อยากชกอะ มันกลัวเจ็บมันกลัวเสียโฉม มันรักสวยรักงามอะครับมันก็ไม่ใช่เด็กผู้ชายมันจะเกิดอยู่แล้วแต่ไม่มีใครเข้าใจมัน คอยทุบตี ดุด่าบีบบังคับ
เมื่อสามปีก่อนน่ะหลังจากที่พี่ฤทธิ์ได้เข็มขัดแชมป์โลกเส้นแรกมาตอนนั้นซูซูคิดจะฆ่าตัวตายค่ะแต่ก็มีพี่ฤทธิ์เขาช่วยเอาไว้แล้วเราก็ตกลงกันว่า ซูซูจะเกิดใหม่จะมีชีวิตใหม่ ไอ้สู้คนเดิมมันตายไปแล้วจะไม่มีเด็กชายสู้ศึกอีก จะมีแต่ซูซู แล้วเราก็สัญญากันค่ะว่าว่าทุกอย่างจะเป็นความลับแต่ซูซูก็ผิดเองค่ะที่ให้พี่เขาสัญญานี่ก็เลยกลายเป็นว่าทำให้พี่สองคนต้องมีปัญหากัน พี่อาใจคะคืนดีกับพี่ฤทธิ์เถอะนะคะ
ค่ะ
พี่ฤทธิ์เขารักลูกกับพี่ยาใจมากนะคะเขาไม่เคยนอกใจพี่เลยซูซูรู้ดีอะ
ค่ะซูซู <laughs> ตาเอง <laughs> ตาเองเขาขอโทษ นะ เขาไม่รู้นี่ คืนดีกับเขานะจุ๊กกู้ <laughs> อ่ากลับมารักกันเนอะ เนอะหัวครับ
อย่าใจ คือ พี่ก็ ขอโทษนะ
ดีกันแล้วค่ะ
หอมครับหอมหอมโชว์เลยครับเร็วครับ ต่อหน้าคนทั้งประเทศว่าคืนดีกันแล้วครับ
ไอ้เขินจังเลยอะ
เร็ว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 
มันจะดีนะคะ
ฟอดใหญ่ๆแล้วเร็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 ว
พอแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อที่บ้าน พี่ พี่ขอโทษนะ โอ้ยพูดเลยจำไม่ได้ ดีกันดีกันนะ แล้ว
อ๋อแล้ว ซูซู แล้วเรื่องงานแต่งงานของซูซูอะ โรโน่เขาจะยังอยากแต่งงานน้องอยู่หรือเปล่าอะ
ซูซูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเขารักซูซูจริงอะเขาก็ต้องรับความจริงทั้งหมด ซูซูเองก็ไม่ได้อยากจะแต่งงานกับเขาด้วยการโกหกไปตลอดชีวิตแล้วค่ะพี่ฤทธิ์
สุดยอดกันสู้
เอ่อคุณพัท คือ คือว่า ฉัน
จะขอโทษ ขอโทษมาเลย รอฟังผมยินดีให้อภัยอยู่แล้วผู้หญิงต้องมีน้ำใจนักกีฬาแบบนี้แหละมันถึงจะน่ารัก
ให้มันได้แบบนี้สิ
นี่คุณควรจะดูคุณซูซูเขาเป็นตัวอย่างนะ เธอเป็นผู้หญิงที่แมนมากๆผมไม่เคยเจอผู้ชายที่เป็นลูกผู้ชายขนาดนี้มาก่อน
อ๋อ คำว่าลูกผู้ชายนี่คงเป็นคำชมสินะคะ
ก็แน่นอนลูกผู้ชายกล้าทำต้องกล้ารับ ผู้หญิง ชอบนินทาลับหลัง จะผิดจะถูกก็ขอให้ได้ใส่ร้ายคนอื่นไว้ก่อน
ใครไปใส่ร้ายคุณ
ก็มีใครไม่รู้ว่าผมหนีรายการน่ะไม่รู้ใครเนอะ
อ้าวก็สถานการณ์มันเป็นแบบนั้นเองเป็นใครก็ต้องคิดแบบนี้ทั้งนั้นแหละ
สารภาพออกมาเองเลยคาหนังคาเขา โอ้โหนี่ผมแกล้งพูดลักไก่คุณเองนะเนี่ย
ฉันไม่ได้ใส่ร้ายคุณนะ คุณนั่นแหละผิดทำให้ฉันคิดแบบนั้นเอง
เนี่ยเขาเรียกว่าเข้าใจผิดแต่พอรู้ว่าผิดแล้วก็ต้องสารภาพแล้วก็ขอโทษ
ไม่
โอ้ย แรงนะเนี่ยนิสัย
นิสัยยังไง
นิสัยผู้หญิง
นิสัยผู้หญิงแล้วเป็นยังไง
ดื้อเอาแต่ใจชอบใช้อารมณ์ไร้เหตุผลปากแข็งยอมหักไม่ยอมงอเสียฟอร์มไม่ได้ ฮะ เนี่ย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 จริงๆแล้วสำนึกผิดแล้วนะเนี่ยนี่ดูตาก็รู้เลยนะเนี่ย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 
หยุดเลยนะคุณพัด
ทำไม ยอมรับความจริงไม่ได้เหรอเนี่ยเนี่ย
โอ๊ยนี่คุณอย่ามาชี้หน้าฉันนะไม่มีมารยาท
เนี่ยเนี่ยสู้ไม่ได้ก็เปลี่ยนเรื่องทุกทีแล้ว
คุณคุณนี่มันมันเป็นผู้ชายที่แย่มากเลยแย่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยรู้จักผู้ชายมาเลย
โอ้ยเคยรู้จักผู้ชายมากี่คน
จะกี่คนกี่คนนะก็ไม่มีใครทุเรศกวนประสาทแล้วก็น่าเกลียดเท่าคุณอีกแล้วฉันเกลียดคุณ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 เนี่ย
โอ้ย โอ้ย สู้ไม่ได้ก็หนีทุกทีอะอย่างเงี้ยแหละฮะเคยได้ยินไหมแบบเกลียดอะไรก็จะได้อย่างนั้นนั่นแหละโถ่เอ้ยไม่จริงก็อย่าหนีดิ <laughs> ระวังตัวไว้ให้ดีเถอะระวันดา